สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ
ไม่มีครับพี่หมดแล้ว เกลี้ยงเลยครับวันนี้
วันนี้แอดก็จะมาให้แนวทาง ดาวอีกแล้วนะคะ ดาวพระศุกร์ดาวพระเสาร์นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ มา ดาวรอบที่ผ่านมานะคะ ดาวรอบที่ผ่านมาก็ ดาวของเรารอบที่ผ่านมานะคะ ก็มา เอ๊ะทำไมกล้องเราวันนี้ดูเอียงๆ จะถือสานะคะ กล้องบ้านๆ VIP ก็มาฟันศูนย์นะคะ ฟันศูนย์มา07แล้วก็ ปกติก็มา14นะคะ ฟัน1นะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ มานะคะ โอเค เปลี่ยนสมุดเล่มใหม่แล้วไปย้ายไปเล่มใหม่ มาของวันนี้นะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์ เสาร์ ที่24เนาะ แก้วคนเดิม พรุ่งนี้ดาว ง่ายๆเลยนะคะ หวยออกใกล้กันก็ อีกแล้วนะคะหวยมาใกล้กัน ดาว VIP บวก ดาวปกติ
น้ำส้มครับน้ำส้ม
ดาวปกติบวก VIP นะคะ ดาว VIP บวกปกตินะคะ วิ่งรูด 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 นะคะ เจาะเลยดีกว่าเจาะ
แกก็ติดมาเลยทั้งหล่อตาโจ
อืม นี่เลยนะคะ กัน
ต้นสาเก
นี่เลยนะคะ ฮานอย เอ้ย พูดผิดค่ะ พี่ดาวนะคะ ดาว <laughs> พูดผิดพูดถือพี่น้อง 1,400นะคะ นะจ๊ะ ถ้าใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ